ครับผมมีอะไรจะทำผมไปดูใน TikTok มาคือทำได้จริงนะทุกคน ใครที่ติดตามผมและดูอยู่ใครที่เล่น Free Fire นะครับรีบไปทำเดี๋ยวนี้เลย ไม่ก็ใครที่เห็น TikTok ก็อย่าว่าผมแล้วกันครับ ผมมาเอามาจากที่ที่ TikTok ผมยอมรับนะครับ นี่นะครับสติกเกอร์มันมีอยู่สี่อันนะครับ ดูจำเอาไว้นะครับ เออ แล้วเราให้เขียนแบบนี้ครับทุกคนแล้วเลขอะไรก็ได้ ผมเอาเลขสองสี่นะครับ แล้วก็กดอันนี้ เออ แล้วก็ใส่นี่ทุกคนเป็นไง โคตรเท่อย่าลืมไปทำตามได้นะ เออ มันได้มันมีหลายอันอีกนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เอาหมายเลขหนึ่งก็ได้ เอาหมายเลขหนึ่งปุ๊บวู้ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนั่นแหละทุกคน ว่ามันทำได้จริงนะครับ อันนี้ผมเล่นกับเพื่อนนะครับอย่าอย่าไปซีเรียสครับ งั้นเอาสี่สามแล้วกันเออว่าเป็นไงฟุ๊บเอาเฮ้ยกดผิด <laughs> ต้องกดสองครั้งลืมไปผมลืมครับ ขอโทษด้วย
คนเฟี้ยวๆโอ้โห
ว่ามีผู้สาวด้วยฮะ
เห็นไหมครับดูดิโหแต่ละคน
เราไม่มองเราไม่มอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปัก
ฟุ๊บฟุ๊บ
แม่งเลยครับทุกคน
นี่ทุกคนโอ้โหเป็นไง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อะไรเนี่ยชื่ออะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกครับ